กันเลย
ค่ะ
อืม
ค่ะแต่อาจจะมีกิ๊บเก๋ให้นิดหน่อยอย่างเช่นถ้าเราเปิดอาหรับเราอาจจะมีแบบเอ้ย
อ่า อ่าอ่า
limited edition อาหรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะมีอะไรอย่างนี้แล้วเปิดเกาหลีเราก็จะมีอะไรคิกคุน่ารักอะไรเพิ่มเข้าไป
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ก็ยังมีหน่อยยังมีหน่อยเพื่อ
เออต้องมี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 
ให้เหมาะกับ culture แบบเขาอะไรแบบเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอืมอืมอ่ะนอกจากของพวกนี้แล้วจะพัฒนาจับช็อปแฟรนไชส์
ต้องมี ค่ะค่ะ อืม อืม ค่ะ
ค่ะคิดอะไรไว้ยังไงถึงว่าจะทำแฟรนไชส์นะ
อยากทำ
อืม
อยากทำมาก
อืม
แล้วก็รู้สึก ถึงแบบว่าความอยากทำเหมือนตอนที่เริ่มต้นทำส่งออกว่าอยากทำอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะเออ
ก็คิดว่าแฟรนไชส์เนี่ย มันจะช่วยให้ เจอคนประเภทเดียวกันเนี่ยได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็ยั่งยืนขึ้น
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืมแล้วเซตรูปแบบอะไรไว้ไหมแล้วหรือยังคะ
เซตแล้วค่ะ set concept set corporate identity จบเรียบร้อย
อืม ค่ะ อืม
เซตรูปแบบร้านเรียบร้อย set product ทุกอย่าง
อืม ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือจะ เปิดเร็วๆนี้เรื่องแฟรนไชส์
ค่ะค่ะแต่อาจจะต้องเริ่มเมืองนอกก่อน
อืม อ๋อค่ะ
ค่ะเพราะว่าเมืองไทยเรายังไม่ได้ get location อ่ะยังไม่ได้เริ่มคุยด้วยซ้ำค่ะ
อืมค่ะเอ๊ะที่บอกว่าเมืองไทยจะผู้บริโภคไทยก็จะได้เห็นกลางกลางปี
ค่ะ
ค่ะตอนนี้ location นี่ก็ สรุปยังคะ
ก็ถ้าเกิดเป็นของ Breeze เนี่ยกลางปีก็จะเปิดที่
ค่ะ
Terminal 21
อืม
ตรงสี่แยกอโศกสุขุมวิท
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนั้นเราดูเรียบร้อยทั้ง location ทั้งอะไรยังไง
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเพราะว่ามัดจำเงินไปแล้วเนี่ย
ค่ะ วิเคราะห์เรียบร้อย อ๋อ <laughs> ก็ต้องเสี่ยงแล้วนะ
ก็ไปละไปละ
เข้าไปแล้วนะอืมก็จะเป็นกลุ่มสินค้าของพวก
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ของ Breeze
ตัวนี้ทั้งหมดเลยของบริสทั้งหมดเลยแต่ว่าจะมีกลุ่มสินค้าพวก365ด้วยไหม
ใช่ ค่ะ 365ยังไม่มีเพราะเก๋บอกแล้วว่า365เราต้องการ
อืม
space ที่มันใหญ่ขึ้น
อื ม
แล้วก็ทำเลที่มันใช่จริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่า365เนี่ย
ค่ะ
ตัว product เนี่ย
อืม
มันค่อนข้างที่จะ หลากหลาย
อืม
แล้วก็เป็นการ study ในแต่ละ product ที่มันลึกจริงๆนะคะอย่างเก๋ยกตัวอย่างที่เก๋พูด
อืม
personal care
ค่ะ
อย่างคุณใช้สบู่เนี่ยคุณใช้ยาสระผมคุณใช้เจลอาบน้ำเนี่ยผู้บริโภคไม่มีทางรู้เลยว่าคุณได้รับอะไรไปบ้าง
อืม อืม อืม
ใช่ไหมคะคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยเกิดคำถามว่า question ว่า ทำไมเราเกิดเนื้องอกกันเยอะจังเลยทำไมเราเป็นมะเร็งกันเยอะจังเลยทำไมเราเป็นนู่นเป็นนี่กันเยอะจังเลย
อืม อืม
คือมันไม่ได้เกิดจากยาสระผมตัวเดียวหรอก
ค่ะ
สารเคมีที่อยู่รายรอบเราแต่ว่าส่วนที่สิ่งที่เราใช้ทุกวันเนี่ย
อืม
มันมีผสม SLS เนี่ยคุณก็จะไม่รู้ละ Sodium Lauryl Sulfate เนี่ย
ค่ะ
มันทำให้สารให้เกิดมะเร็ง เพราะฉะนั้นเนี่ย
อื ม
ตัว Product 365 ของที่เก๋ใช้เนี่ย
ค่ะ
ก็คือ เก๋ใช้จริงๆไม่มี
อืม
gimmick no gimmick for real
อืม
คือเป็นของที่ดีไม่แค่คือเก๋ไม่เอาแบบว่า เฮ้ยเอา content ที่เป็นแชมพูทั่วไปแล้วเก๋มาเหยาะกลิ่น
ค่ะ
essential oil หอมๆแล้วรู้สึกมันเป็นธรรมชาติมันไม่ใช่ไงมันจะต้องธรรมชาติตั้งแต่ตัว
กลิ่นนี้อ่า อืม อืม
content คือตัวน้ำยามันจริงๆว่ามันจะต้อง
ค่ะ ค่ะ
ปราศจาก chemical จริงๆหรือถ้าใช้
อืม
chemical ต้องเป็น chemical ที่ตัวที่ปลอดภัย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเก๋ถึงต้องใช้เวลาตัวเนี้ยต้องใช้เวลาในการทำ research นาน
อืม
เพราะว่าบางตัวที่เก๋ทำเสร็จมาแล้วเนี่ยเก๋ใช้เอง
ค่ะทดลองเอง
คือตัวเก๋เองเก๋ต้องกล้าใช้
อืมอืม
แล้วลูกเก๋อายุ3 ขวบเนี่ย
อืม
ก็ต้องใช้ได้ด้วย
อืม
เออคือเก๋เอาลูกเก๋เป็นประกันอะ
อืม
<laughs> ลูกเก๋3 ขวบอะ
เออ
ใช้ยังปลอดภัยอะ
เด็กยังใช้ได้อ่าอืม
เออ แล้วที่สำคัญไม่ได้ใช้กับลูกคนอื่นด้วยใช้กับลูกตัวเองอะ
อืม อืมอืม
เออ ไม่ปลอดภัยได้ยังไง
อืมเอาแต่นี่เราก็ต้องบอกเขานะ
อืม ก็แน่
ผู้บริโภคจะรู้ไหมล่ะใช่ไหม
<laughs> ก็คือมันจะต้องมีทำในเรื่องของ POP กันอีกทีหนึง
อ่า ใช่ไหมคะเพื่อที่จะเหมือน
ค่ะ
educate ออกไป
ค่ะ ค่ะ
วันนี้10 ปีละ
ค่ะ
มีปัญหาและอุปสรรคอะไรที่ฝ่าฟันมาบ้างไหมคะคุณเก๋
มีทุกวัน
มีทุกวันด้วย
เออ ใครบอกไม่มีไม่เชื่อหรอก มีทุกวัน
อืม อืม
อืม
แต่เราก็ไม่ได้เราไม่ใช่รายใหญ่ที่
อืม
จะมีจะเป็นหาแบบ บิ๊กบึ้มว่าแก้ไม่ได้แต่รายเล็กๆมีปัญหาเยอะมากเอางี้ก่อนด้วยกัน
เก๋ว่าปัญหาเนี่ยมันขึ้นอยู่มันคือประเภทของปัญหาไง
ว่าต่างกัน
เออ
คุณเก๋เจออะไรบ้าง
เออ คือตัวเก๋เองเนี่ย
อืม
เก๋ก็จะบอกว่าถ้าปัญหาที่มัน crisis เนี่ย
อืม
เก๋ก็จะทำให้มัน ไม่เกิดก่อน ก่อนที่มันจะเกิด
อืม
คืออย่าทำให้มันเกิดอะ
อ๋อ
ป้องกันให้มากที่สุด
ค่ะ
เออ แล้วไป handle ปัญหาที่แบบว่ากุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักแก้กันได้ทุกวัน
อืม
มีปัญหาทุกวันเพื่อจะแบบว่า
อืมอืม
ลับสมองอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าแต่ถ้าปัญหา
อืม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 
crisis เก๋ยกตัวอย่างเช่น financial crisis
นั่นนะสิอืมเรื่องใหญ่
marketing crisis
ค่ะ
product crisis เนี่ย
ค่ะ
เก๋พยายามทำทุกวิธีทางแล้วก็ทำเต็มร้อยก่อนที่จะ
อืม
คือเก๋ไม่อยากให้ปัญหามันเกิดไงเรื่องเก๋ทำเต็มร้อยก่อน
อืม อืมแต่เราก็ยังไม่มองเห็นปัญหานั้นนะ
ไม่มองเห็น
แต่รู้แล้วเหรอว่าอีกสักพักหนึ่งจะไปเจอละปัญหานี้
เออ
มันมองเห็นใช่ไหมคุณเก๋
ใช่ใช่ใช่มันเห็นสิ
อืม
คนทำงานทุกคนเก๋ก็ว่าเห็นอะ
อืม
ใช่ไหมคะอย่างเก๋ทำ Product เนี่ย เก๋มีแผนแน่นอนทุกปี
ค่ะ
ว่าปีหนึ่งเนี่ยเก๋ออก งานแฟร์เนี่ยสองครั้ง
อืม
นะคะ ช่วงประมาณเมษากับตุลา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เก๋ไม่อยากเจอปัญหา crisis ในเรื่องของ Product เพราะฉะนั้นเก๋ต้องทำ Product ใหม่
อืม
ใช่ไหมคะเก๋อยากมีความสุขในอาชีพเก๋
ค่ะ ค่ะ
เก๋ก็อย่าไปก๊อปปี้คนอื่นเขา
อ๋อโอเคคือมองเห็นแล้วว่าถ้าเราทำไปแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาแน่นอนอืม
ใช่ไหมคะ เออ เออ เพราะว่าแล้วถ้าเก๋ไม่อยากมีปัญหาเรื่องของ financial
ค่ะ
product เก๋ต้องมีก่อนไง คือเก๋กำลังจะบอกคุณก๊อตว่า คือเก๋ไม่ได้คิดแบบว่าเฮ้ยเรื่องเงินแบบว่าเรื่องเงิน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 คือเงินมันตามหลังอ่ะ
อืมอืม ค่ะ
มันปฏิเสธไม่ได้หรอกนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้ทำงานให้มันเต็มที่ก่อน นะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญมันไม่ใช่ เรื่องของ เงินอย่าง
อืม
ที่เก๋บอกคุณก๊อตว่ามันเรื่องของความสุขอ่ะ
อืม
เก๋ไปไหนเก๋ไม่อายใครอ่ะ
อืม
เก๋ไปไหนเพื่อนร่วมอาชีพกันเนี่ยไม่มีใครมาด่าเก๋อ่ะ
อืม
เฮ้ย นางนี่ copycat หรืออะไรเงี้ยไม่มี
อืม
ลูกน้องเก๋เดินไปไหนไม่โดนใครด่าเดินไปด้วยความภูมิใจเรามีความสุขแล้วอ่ะคุณก๊อตแค่นี้
อืม อืมอืมอืมแสดงว่า
ค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็อ่ะพร้อมแก้จุกจิกจุกจิกพร้อมแก้แต่ปัญหาใหญ่ระวังไว้ก่อน
ใช่ใช่ใช่
นั่นก็คือ conservative
ก็ไม่ concern นะ
อืม
ฟ้องเขาก็หลายเจ้าแล้วเหมือนกัน
<laughs>
ขึ้นศาลเนี่ย
เขามาทำอะไรคุณเก๋คะ
ไม่คืออย่างนี้ค่ะคือ เก๋เนี่ยต้องปกป้องสิทธิ์ของเก๋
อืม
แล้วก็ปกป้องสิทธิ์ของลูกค้านะฮะอย่างเช่น
ค่ะ
เก๋ทำเกลืออาบน้ำเก๋ก็ซื้อกระปุกจาก
ค่ะ
โรงงานพลาสติกในเมืองไทยไม่ทราบคุณก๊อตเคยเห็นไหมคะที่มันเป็นหูล็อกเป็นเหล็กหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะนึกออกอืม
เก๋ส่งไปที่อเมริกาเสร็จเรียบร้อยเก๋คุยกับเขาเรียบร้อยนะว่าเอ้ยของคุณไม่เป็นสนิมนะ
อ่า
เพราะว่าเราไปใส่เกลือเรากลัวมันเป็นสนิม
อ่า ค่ะ
โอ้ไม่เป็นมันเป็นสแตนเลสหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
พอส่งไปที่อเมริกาอเมริกาส่งต่อไปญี่ปุ่นขายต่อไปญี่ปุ่น ปรากฏเป็นสนิมทั้งล็อต ก็ต้องฟ้องกัน
ค่ะ
ค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะหรือมาอยู่ๆแต่เราไปใช้แบรนด์เบรสไปใช้
อืม
สินค้าชื่อเบรสเลยไปตั้งในบูธของคุณ
อืม
เราก็ไม่รู้หรอกเพราะเราไม่เคยเดิน ไปดูชาวบ้านเขาอะนะคะ
อ่าแล้วทราบได้
ก็ลูกค้ามาบอกว่าตกลงยูมีกี่บูธกันแน่เราถึงรู้ก็เกิดฟ้องร้องกันเกิดขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็ชนะหมดค่ะ
อืม
<laughs> ตอบอย่างมั่นใจ
ตอบอย่างมั่นใจนะเพราะว่าเราก็
ค่ะ
ไม่ไปทำร้ายใครก่อนไงใช่ไหมเราเป็นของเรามีความสุขอยู่ของเรา
คือเก๋ไม่ได้ปกป้องแค่ตัวเก๋เองนะฮะแต่ว่าเก๋มีสิทธิ์ที่จะปกป้องคนที่อยู่กับเก๋อีก20คนไง
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะถ้าเกิดปัญหาขึ้น
ค่ะ
ให้หนึ่งก๊อปปี้กันไม่หยุด
ค่ะ
หรือเอาแบรนด์เราไปใช้ไม่หยุด
อืม
วันหนึ่งคุณไม่รู้นะคุณอาจจะตายก็ได้นะ
อืมอืม
คุณเดินอีกไม่กี่ก้าวคุณอาจจะตายก็ได้นะถูกไหมคะแล้วคนที่อยู่ข้างหลังคุณอะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกน้องอย่างเงี้ย
อืม
คนงานเก๋อะ
อืม
แล้วเขาจะทำยังไงใช่ไหมคะ
อืม อื
ค่ะ
มค่ะ10 ปีฝ่าฟันมา
ค่ะ
ทุกรูปแบบได้ไหม
ก็
ก็เอา <laughs> โอเค
โอเคนะ
วันนี้แกร่งแล้วนะ
ก็โอเคค่ะ
พร้อมเผชิญทุกอย่าง
โอเค
นะคะอืมคุณเก๋ขา
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากดูอยากเข้าไปชมสินค้า
ค่ะ
นะคะอยากได้คุยกับเจ้าของธุรกิจสนุกสนุกแบบนี้เนี่ย <laughs> ทำยังไงได้บ้าง
ค่ะ อันที่หนึ่งเข้าไปในเว็บไซต์ก่อน
อืม โอเคค่ะ
นะคะ www.upstuff.com นะคะหรือโทรมาที่ออฟฟิศก็คือ
อืม ค่ะ
082-930-5556 นะคะแล้วก็หรือถ้าอยากคุยกับเก๋
อืม อืม
ว่าเฮ้ยอยากจะมี brief หรือมี 365 ที่เชียงใหม่ภูเก็ตพัทยาหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามาคุยกัน
อืม ค่ะอ่าอืม อืม อืม
นะคะก็โทรมาที่เบอร์มือถือเก๋ได้
อืมค่ะ
นะคะ
ค่ะ
081-633-1092
อืม
แต่อย่าโทรดึกนะคะ
<laughs> ไม่ต้องดูลูกลูก3 ขวบเดี๋ยวไม่ได้นอนนะ
โทรเวลากลางวันหน่อย
แล้วก็ <laughs> กลางคืนก็ปิดเสียงซะอย่าไปรับ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวคงโทรมากระหน่ำ
ค่ะ
<laughs> อุ๊บสตัฟสะกดยังไงเดี๋ยวสะกดให้คุณผู้ชมในเว็บหน่อยอะ
O O
ค่ะ
P โปแลนด์นะคะ S S สิงคโปร์ T Thailand U F F Finland .com ค่ะ
เข้าไปก็จะมีข้อมูล
ค่ะ
มากมายแอบเข้าไปชมแล้วล่ะเว็บไซต์ก็เก๋ทีเดียวตามชื่อเลย
ค่ะ ค่ะค่ะแต่ต้อง login หน่อย
นะคะ
login มาก่อนแล้วเดี๋ยวเก๋จะ
อ่า
approve ให้
อ๋อแต่ว่าถ้าไม่
ค่ะ
login ก็สามารถดู Product ได้บางส่วนใช่ไหมคะแต่ถ้าลึกๆก็
ก็ดูได้บางส่วน ค่ะ
login สักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
คุณเก๋ขาคุณเก๋ต้องฝากแล้วล่ะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยเนี่ย ฝาก ถึงคุณผู้ชมรายการเรา
ค่ะ
นะคะ
ก็จะบอกว่า สั้นๆนะคะก็ไม่กล้าฝากอะไรมากเพราะว่าตัวเองก็ยังไม่ใช่คนที่จะมาอยู่ในตำแหน่งที่ว่าเฮ้ยฉันยิ่งใหญ่ฉันประสบความสำเร็จแล้วไม่ใช่นะคะเก๋ก็คือคนทำงานก็อยากจะบอกสั้นๆว่า
อืม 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 อืม
ทำให้เต็มที่เถอะ
ค่ะ
วันนี้ทำให้เต็มที่ทำให้เต็มร้อยแค่นั้นเองค่ะ
อืมอืมอืมแล้วจะสำเร็จ
ก็ว่ากัน
ที่ว่า
<laughs> ก็ว่ากันต้องทำก่อน
อ่ะถ้าเสียก็เลิกถ้าเสียก็เลิก
คือมันไม่ต้องกลัวคือจะบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกคือถ้าเกิดแบบว่า
อืม ค่ะ
ถ้าอยู่ไม่ได้ทำอ่ะอยู่ต้องกลัว ต้องกลัวเลยนะ เพราะวันนี้ผ่านไปเนี่ย
อืม
ชีวิตก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลง คุณอยู่อย่างนี้ปีหนึ่งคุณก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแล้วคุณจะรู้ว่าเวลาเนี่ยเร็วมาก10
อืม
ปีผ่านไปถ้าคุณไม่ได้ทำคุณก็จะไม่เปลี่ยนแปลง
อืม
แต่ทำเหอะทำอะไรบางอย่าง
ค่ะ
มันเปลี่ยนแล้วล่ะ
อืมก็เลยจะบอกว่า ถ้าไม่ทำก็คือไม่ทำแต่ถ้าทำมันมีโอกาสได้กับไม่ได้
อืม
งั้นใช่ไหมคะ
ใช่ คือ เก๋ไม่ชอบเล่นการพนัน
อืม
ไม่ใช่อะไรหรอกนะคะ
พนันกันไหมว่าไม่
<laughs> ไม่ใช่ว่าเป็นคนดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคุณกรณ์
<laughs> เออ ค่ะ
เพียงแต่ว่าการพนันเนี่ย มันพยายามเท่าไหร่เนี่ยใช่ว่ามันจะชนะไงใช่ว่ามันจะได้ไง
อืม
มันอยู่ที่โชคใช่ไหมคะการพนัน
อืม
แล้วคุณ ก๊อตจะพยายามจั่วไพ่หรือจะเล่นไฮโลหรือ
อืมอืม อืมอืมต้องยกตัวอย่างไกลๆแล้วล่ะ
เออ คือมันไม่ได้ไงทำเท่าไหร่มันก็ไม่ได้
<laughs> ค่ะ เออ
มันอยู่ที่โชคกับดวงแต่ทำงานเนี่ย
นั่นน่ะสิ อืม
ทำเท่าไหร่ได้เท่านั้น
อืม
แล้วมันก็คือเก๋มันความรู้สึกทำแล้วมันได้ไงถ้าไม่ทำแล้วมันไม่ได้ไงคือ logic มันง่ายมากเลยแค่เนี้ย
อืม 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 อืม
ก็คือทำงานเถอะ
อืม
ค่ะ
ค่ะอ่ะ
อืม
ฝากให้กับคุณผู้ชมไปแล้ว
ค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงผู้ประกอบการรายอื่นหรือให้กำลังใจหรือยังไงไหมคะ ในแง่ของธุรกิจเลยอืม
ก็ทำ
<laughs> อ้าว คำนี้มันใช้ได้นะเออ
ที่ยังไม่ได้ทำ ถ้ายังไม่ได้ทำ
ค่ะ
ลองทำ
อืม
คนที่ทำอยู่แล้ว ทำอีก
แหมแต่ในตลาดมันมีคู่แข่งรายใหญ่มันมี big player นะ อืม
เชื่อเหอะเก๋ว่านะ Big Player เนี่ยสุดท้ายเนี่ยทุกคนเนี่ย หาช่องเล็กๆเนี่ยช่องแห่งความต่างแล้วก็แทรกตัวเข้าไปคือเก๋กำลังจะบอกว่าอย่างโออิชิอย่างเงี้ยเขาก็แทรกตัวของเขาขึ้นมาได้ใช่ไหมคะอย่างแม้แต่
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
Beauty Drink เขาก็สร้างตัวขึ้นมาได้ Production House ระดับโลกอย่าง Phenomena เขาก็แทรกตัวขึ้นมาได้
อืม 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 อืม
เพราะไม่ใช่เป็นเพราะเขาใหญ่ตั้งแต่แรกไง
ค่ะ เขาก็เริ่มจากเล็ก
เขาหาความต่างให้เจอแล้วเขาใหญ่ไง
ๆอื
ค่ะ
มค่ะอ่ะฝากสองไปแล้วอันนี้สำคัญหน่อย
ค่ะ ค่ะ ไปฝากเยอะเนาะ
ฝากเยอะๆไว้เพราะว่าคุณผู้ชมคงอยากฟังอย่างที่คุณเก๋เคยบอกว่าคุณเก๋ชอบดูอะไรที่ให้แง่คิดอันนี้ก็ฝากถึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หน่วยงานรัฐหรืออะไรที่อยากจะส่งเสริมในเรื่องของธุรกิจ SME อะไรอย่างนี้ไหมคะ
หน่วยงานรัฐคะถ้าเกิดจะช่วยจริงๆเนี่ย
อืม
หาผู้ประกอบการรายไหนก็ได้ในธุรกิจนั้น
อืมอืม
แล้วคุณลงไปช่วยเหลือ
ค่ะ
แล้วก็จับเขามาสัมภาษณ์
อืม
ให้เห็นว่าเป็นตัวเป็นตน
อืม
คือพูดนโยบายอย่างเดียวเนี่ย
อืม
ไม่เชื่อ
อืมก็ทำให้เป็นรูปเป็นร่างนะคะ
อืม อืม
แล้วคุณเก๋ว่ามองตอนนี้โลกมันเป็นยังไงเศรษฐกิจมันเป็นยังไง
คือเก๋ว่ามันเป็น circle เนาะ
อืม
ดีบ้างเลวบ้างธุรกิจเนาะ
ค่ะ ก็ต้องฝ่ากันไปนะอืม
เป็น เป็นจังหวะอะช่วงนี้มันอาจจะแย่เศรษฐกิจโลกมันแย่
อืม ค่ะ ค่ะ
เมืองไทยก็น้ำท่วมอยู่
ค่ะ
แต่มันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดใช่ไหมแล้วมันก็จะต้องดีขึ้น
อืม ค่ะแสดงว่า
ค่ะ
มีกราฟลงก็ต้องมีกราฟขึ้น
อืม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 
ใช่ไหมคะวันนี้ขออย่างเดียวต้องทำต้องสู้
อืม ค่ะ
นะคะต้องทำ
KonThaiKhemKheang
KonThaiKhemKheang <laughs> ใช่ใช่ค่ะนี้ต้องสู้ค่ะ
โอเค ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะนักธุรกิจสาว เธอใช้ชีวิตง่ายๆเลยค่ะเริ่มจากความชอบแล้วทำไปสู่เป้าหมายวันนี้จึงมีวันนี้ได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณเก๋มากค่ะที่ให้โอกาสขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมค่ะลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ใน KonThaiKhemKheang ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ